นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เล่ห์รักปักใจ ตอนที่สิบหก อ้าว กลับมาแล้วหรอ เสียงทักนุ่มๆของมาวิน ทำให้เวรุลาที่เพิ่งจะก้มลงหาน้ำในตู้เย็นดื่มถึงกับชะงัก เธอเดินโซเซนิดๆออกมาจากตู้เย็น ปากกับจมูกถูกปิดด้วยหน้ากากอนามัย ทำให้เชฟมาวินขมวดคิ้ว เพราะท่าทางไม่ปกตินั้น มาเมื่อเช้าค่ะ เธอตอบเสียงแหบอู้อี้ก่อนจะชูขวดน้ำแร่ของเขาขึ้นมา พอดีน้ำในห้องหมดนะคะ และฉันก็อยากจะกินยารบกวนหน่อยนะคะ เธอบอกเขาอย่างเกรงใจ แล้วทำท่าจะผละจากไปเพราะไม่อยากให้เขาติดไข้ หลังจากจบงานเลี้ยง เธอขับรถกลับบ้านเพื่อไปใส่บาตรและอยู่กับพ่อทำบุญให้มารดาหนึ่งวัน คงเพราะอากาศเปลี่ยน เวเวรุลาก็เลยเป็นไข้ แต่ทั้งที่รู้ก็ยังฝืนขับรถกลับมาทั้งอย่างนั้น กะว่ากินยาแล้วจะนอน อาการดีขึ้น แต่ทว่าพอได้นอนแล้วกลับไม่ดีขึ้นเท่าที่ควร เชฟมาวินรีบวางข้าวของที่ซื้อมาที่เคาน์เตอร์ วิสาสะแตะหลังมือลงบนหน้าผากของเธอ เขาขมวดคิ้วมุ่น เพราะเธอมีไข้จนผิวเนื้อร้อนไปหมด กินยาอะไรเข้าไป ก็ยาแก้ไข้ธรรมดาค่ะ เดี๋ยวนอนพักก็คงหาย ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวผมทำอะไรร้อนๆให้ซด เขารีบตั้งน้ำบนเตา ไปนอนรอที่ห้องอย่าดื้อนะเวรุลา เขาบอกอย่างจริงจัง ขณะมองเธอโดนเดินโซเซกลับห้อง เขาส่ายศีรษะช้าๆอย่างนึกเป็นห่วง ทั้งที่รู้ว่าป่วย เธอก็ยังดื่มน้ำเย็นๆ เขาจึงรีบทำข้าวต้มในแบบด่วนและรวดเร็วที่สุด พอเขาประคองถ้วยข้าวต้มเข้าไปในห้องของเธอ เขาก็ถอนใจ เห็นร่างเล็กๆที่นอนงอเหมือนกุ้งอยู่ในเตียงขนาดห้าฟุต เธอกอดหมอนใบเล็กๆ หายใจเบาๆ แต่รู้ตัวว่าเขาเข้ามาตั้งแต่แรก คนสวยกินข้าวต้มก่อนเถอะ เธอขยับตัวช้าๆ ค่อยๆลุกขึ้นจากที่นอน ผมยาวๆฟูไปหมด จนเขานึกขำ เพราะปกติเธอจะไม่ยอมหลุดมาด เธอไม่ค่อยปล่อยตัวเลยสักครั้งแม้จะอยู่กับเขา เวลุลาเป็นรูมเมทที่เก็บตัวเงียบ จะมีก็แต่เขาเองที่พยายามชวนเธอออกมาให้มีส่วนร่วม กับเขาเสียเป็นส่วนมาก เขาถือถ้วย ข้าวต้มเอาไว้ให้อีกมือก็ช่วยทัดผมที่หูให้เธอ เวลุลาขอบคุณเบาๆ ก้มลงตักข้าวต้มกุ้งสดๆนั้นเข้าปากซดอย่างชื่นใจ นานวันเธอเริ่มเคยชินกับเชฟมาวิน ที่เขามักจะถึงเนื้อถึงตัวเธออยู่เสมอ แต่ไม่ใช่การคุกคามหรือละลาบละล้วง พอกินข้าวต้มได้แค่ครึ่งเธอก็เริ่มลามือ ไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ เจ็บคอ เธอบอกเขา ขณะที่เขาเอายาลดไข้ชนิดแรงกว่า แค่ยาพาราปกติมาให้เธอ วันนี้ลางานซะนะ จะได้นอนให้มากๆ เธอส่ายหน้า แต่ฉันไหวนะคะ เขาจุปากอย่างหงุดหงิดใจ ที่นู่นมีคนทำงานเยอะแยะ ไม่มีคุณสักคน ไม่มีใครตายหรอกน่า แล้วผมจะให้น้ำฝนมาดูคุณ ก่อนเธอกลับบ้าน เขาบอกเสียงดุอย่างจริงจัง สุดท้ายเธอก็ต้องยอมตามใจเขา เธอค่อยๆเอนตัวลงนอน เมื่อเขา ยืนขึ้นสำรวจห้องของเธอ เขาเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ให้หลายอย่าง ได้ทาสีใหม่ เปลี่ยนผ้าม่านใหม่รวมถึงผ้าปูที่นอน ตามแบบที่เธอชอบ พยายามไม่เจ้ากี้เจ้าการมากนัก เพราะกลัวเธอจะย้ายหนี และเธอก็ไม่งอแงที่จะย้ายออก และเขาก็ให้สิทธิ์ เธอมากๆพอกับการไม่คุกคาม และให้จุดยืนต่อเธอ บ่อยครั้งที่เขามักพาเพื่อนมานั่งดู บอลหรือบาส โดยที่ไม่ชวนเธอออกมา มาวินเตรียมตัวออกไปทำงานแล้ว แต่ก่อนไปเขายังแวะมาแตะหน้าผากของเธอ เวลุลา กำลังหลับ เขาพบว่าไข้ของเธอลดลงบ้างแล้วจึงอุ่นใจมากขึ้น เขาลางานให้เธอและยังขอน้ำฝนให้ช่วยมาดูแลเธอ ตอนนั้นเธอยังนอนหลับหมดแรงด้วยพิษไข้ เชฟมาวินคอยออกมาดูแลลูกค้าแทนหน้าที่ผู้จัดการ เพราะเชื่อใจฝีมือผู้ช่วยเชฟที่ทำงานแทนเขาได้ แต่วันนี้ของเขาก็ไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควร เพราะจีน่าเข้ามาที่ร้าน เธอมาหาเขาอย่างจงใจ เธอพาลูกชายมาเยี่ยมเยียน อัพรูปลงไอจีประหนึ่งบอกลูกเพจว่ามาพบว่าที่สามี จนคนที่ติดตามไอจีของนาง เอาไปจิ้นเอาไปฟินกันตามที่จีน่าอยาก ให้เป็นอย่างนั้น บรรดาเสิร์ฟไม่ค่อยชอบพฤติกรรมของจีน่า เพราะลับหลังกล้องนางจะเปลี่ยนเป็นนางมารต่างจากที่คนเคยเห็นภาพที่ประดิษฐ์ขึ้น และหล่อนก็มักจะทำตัว สนิทสนมและทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเชฟมาวินอย่างไม่ปิดบัง เขาไม่เคยยอมรับว่าเขาคบกับจีน่าตรงๆ แต่เขาจะบอกยามเมื่อใครก็ตาม เรื่องความที่ถามความสัมพันธ์ ที่ดูจะสนิทสนมนั้น เขาคิดกับจีน่าแค่เพื่อน และเห็นว่าลูกของหล่อนเป็นเหมือนลูกหลาน แต่กระนั้นจีน่าก็ยังไม่ยอมแพ้ ดูหน้าไม่อายเลยสำหรับคนรอบข้าง แฟนๆของจีน่าน่ะช่างมโน แต่แฟนๆหรือแม้แต่คนรอบข้างของเชฟมาวินไม่ชอบจีน่าจนเห็นได้ชัด บางคนบอกว่าจีน่าหน้าไม่อาย ผู้ชายเขาไม่สนใจยังมาตามตื้อตามจีบอยู่ได้ ซึ่งจีน่าก็หาได้สนใจไม่ มาวินแอบเดินเข้าครัว เขาโทรศัพท์หาน้ำฝนที่เลิกงานไปแล้ว และเขาขอให้แวะไปดูอาการของคนป่วย น้ำฝนรายงานว่า อาการของคนไข้ ดีขึ้นมาก และได้กินอาหารอ่อนๆที่เชฟนำใส่กล่องมาให้ ได้กินยาและนอนต่ออีกรอบไปแล้ว เขาจึงคลายกังวลใจลง แต่จีน่าก็ยังเรียกหาเขาอยู่ดี ทั้งที่เขายังคงทำงานอยู่ เพราะลูกค้าไม่ได้เบาบางลงเลย มาดามแจ็คมาที่ร้าน นึกไม่ชอบใจที่ร้านดูจะคึกคักเป็นพิเศษเพราะดาราแม่ม่ายลูกติด คนดัง ทั้งที่ปกติร้านของเธอเป็นร้านที่มีระดับ ลูกค้าที่มาใช้บริการหลายคนชอบความเงียบและ การเป็นส่วนตัว พอมีคนดังมาวุ่นวาย ลูกชายของหล่อนก็วิ่งไปทั่ว เที่ยวยุ่งกับโต๊ะโน้นทีโต๊ะนี้ที ทั้ง มันดูไม่ดีเท่าที่ควร บางโต๊ะ ที่ร่ำรวยไม่ค่อยถูกจริตกับดารา ถึงกับเช็คบิลกลับไปบ้างก็มี นางทำทีเป็นไลฟ์สดผ่านไอจีของนาง ขณะที่มีแฟนคลับ ถามว่าช่วงก่อนหน้าที่นางหายป่วย เชฟมาวินมาเยี่ยม ไม่มาเยี่ยม ไม่มีการมาดูแลบ้างเลยเพราะอะไร จีน่า แกล้งถามเขาต่อหน้าแฟนๆของนาง และเขาจึงตอบไปว่าเขางานยุ่ง และไม่รู้ว่าจีน่าป่วย เพราะไม่มีใครบอก เขาตอบความจริงแต่พวกแฟนๆที่มโนกันไปเอง กลับต่อว่าเขาอย่างหนักหาว่าเขาไม่ใส่ใจดูแล จะให้เขาตอบไปว่าอย่างไร นอกจากคำว่าต้องขอโทษด้วยนะครับ พวกเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน ผมทำงานของผม ถ้าผมเป็นคนรักของเธอ ผมคงต้องดูแลเธอไปแล้ว แต่ผมคิดกับเธอแค่เพื่อน คำตอบตรงๆของเขาทำให้ทุกคนพูดไม่ออก เจสสิก้าถึงขั้นออกไปแอบหัวเราะอย่างสะใจ และนั่นทำให้จีน่างอนเขาถึงขั้นหอบลูกเช็คบิลกลับทันที ต่างจากอีกคนที่ยังนอนป่วยอยู่ที่ห้อง มาวินยังคงสนใจเธอและเป็นห่วงเธอ เขารีบกลับบ้านไปดูคนที่ลุกขึ้นมาจากเตียง เพราะคิดว่านอนจนพอใจแล้ว เธอได้อาบน้ำแทนการเช็ดตัว และยิ้มให้เขาที่รีบกลับมาดูแลอาการของเธอ ขอบคุณนะคะ อาการของฉันดีขึ้นมากเลย เขาขยับเข้ามาใกล้ แตะหลังมืออุ่นๆหนาๆของเขาลงบนไปหน้าผากของเธอ มันอบอุ่นกับกิริยาที่แสนอ่อนโยนของเขา ความอ่อนโยนที่เขามอบให้เธอ คงเพราะผมรู้สึกพิเศษกับคุณละมั้ง เขาบอกออกมาอย่างห่วงใย เธอยิ้มให้เขาอย่างงงงันกับคำว่าพิเศษ โดยไม่รู้เลยว่าเขาคิดกับเธอเช่นนั้นจริงๆ ความพิเศษ ความห่วงหาที่เขามีเอาไว้มอบให้เวลุลาเพียงคนเดียวเท่านั้น ขอบคุณนะคะ จบแล้ว <laughs> เล่ห์รักปักใจตอนที่สิบหก ตาขออภัยนะ ต้องหยุดไปเพราะว่ามัน มันทำท่าจะไอค่ะ <coughs> แบบเนี้ยนะ ก็ยังไม่หายค่ะ มีอาการเวียนหัวร่วมด้วย ช่วงเปลี่ยนฤดูเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย ต้องขออภัยด้วยนะคะ ตาฝาก อ่า จ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยเนาะ ถ้าชอบคลิปของตาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ สำหรับเพื่อนใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนอะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ